วันนี้เราไปเยี่ยมเกษตรกรลงพื้นที่กันนะคะ เป็นชาวประมงนะคะ เลี้ยงปลากระพงค่ะ ในพื้นที่เกาะยอค่ะ อีกที่หนึ่งก็เป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผ้าทอเกาะยอนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นเกาะยอเหมือนกันนะคะ ก็หลักๆจริงๆ sector เกษตรเป็น sector หนึ่งนะคะ ที่สำคัญของภาคใต้โดยเฉพาะตัวประมงด้วยนะคะ ก็ได้ไปติดตามครัวเรือนที่เป็นฝั่งผู้ทอกลุ่มทอผ้าด้วยค่ะ ว่าตอนนี้รายได้เขาเป็นยังไง งานด้าน บี แอล พี หรือว่า Business Liaison Program เป็นทีมนะคะที่ไปพบปะพูดคุยกับผู้ประกอบการนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือสนับสนุนการประเมินภาวะเศรษฐกิจนะคะ ทั้งของภาคใต้เองแล้วก็ของทั้งประเทศ ซึ่งจะกระทบต่อผ่านการ forecast จี ดี พี ด้วยเนาะซึ่งข้อมูลพวกนี้เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งที่ support นโยบายการเงินของแบงก์ชาติค่ะ
เกาะยอพื้นดินมันน้อย เราก็ต้องอาศัยน้ำในทะเล เป็นที่ทำมาหากิน เมื่อก่อนเนี่ยเลี้ยงปลาก็กระจายได้ดี มีแม่ค้ามารับเยอะ แต่พอช่วงโควิดปลาที่เนี่ยน็อกเป็นสี่ห้าตัน ระบายปลาไม่ได้ทั้งเกาะ ทีนี้เราก็ไปขอรอศูนย์ดำรงธรรมให้ช่วยเพื่อระบายปลา ก็ระบายออกไปส่วนหนึ่งก็ยังไม่หมด ทางกรมประมงก็บอกว่าให้รวมกลุ่มกัน ก็ไปจดวิสาหกิจ
จุดเริ่มต้นก็คือ มีปลากระพงล้นตลาดค่ะ เราก็เลยต้องมีการมาช่วยเกษตรกรเพื่อระบายปลากระพงออกค่ะ จะมีการสนับสนุนจากกรมประมงด้วยค่ะ เพื่อสอนอาชีพ สอนวิธีการแล่ปลา สอนวิธีการรีดเลือดปลาค่ะ แล้วก็สอนวิธีการแปรรูปปลากระพงเพื่อจำหน่ายออกนอกพื้นที่ค่ะ มีพาไปจำหน่ายตามงานต่างๆต่างจังหวัดสามารถรู้จักปลากระพงสามน้ำทะเลสาบสงขลาเยอะขึ้นค่ะ
ราคากำหนดเองเพราะว่าเราคำนวณจากต้นทุนของเรา ตอนนี้เราเราผลิตขายได้ทั้งปีค่ะ ไม่ไม่มีวันหยุดด้วย เพราะว่าผู้ประกอบการร้านอาหารเขาขายทุกวันแปรรูปก็มีแช่เย็นแช่แข็งค่ะ พวก by-product ก็จะไปทำน้ำซุปชาบูค่ะ
แต่ก่อนที่มาตั้งกลุ่มกับเด็กลูกก็เดี๋ยวหาอยู่ต่างคนต่างหากินกัน มันก็ได้ไม่แน่นอน พอเนี้ยพอหลัดของมัน รวมกลุ่มก็รู้สึกว่ามันแข็งแรงขึ้นได้เป็นอันเป็นกอบเป็นกำขึ้นมา ลูกค้านี่มานี่มันเรื่อยๆต้องร้านอาหารมากกว่า กับกับพอใจมากตอนนี้
จุดเด่นคือเป็นปลากระพงสามน้ำคือมันมีความมัน ความหวานแล้วก็ไม่มีกลิ่นสาบกลิ่นคาวเพราะว่าเราเลี้ยงแบบระบบน้ำถ่ายเท ก็ดีขึ้นมีรายได้ประจำมันมีงานทำทุกวันแล้วก็มีอาชีพที่แน่นอน
เราเริ่มแรกเมื่อปี สี่สิบ เนี่ยไม่มีอะไรเลยก่อนที่จะมาเป็นกลุ่มก็ไปสำรวจท้องถิ่นนะครับว่าทั้งเก้าหมู่บ้านเนี่ยมีกี่คนก็ได้รายชื่อมาแต่ว่าทุกคนอ่ะจะหันหลังให้หมดแล้ว กลุ่มที่ราชวัตรเนี่ยเราจะเจาะลึกว่าราชวัตรมีกี่ราย พลงราชวัตรมีเป็นสิบรายนะจุดเด่นของเราก็คือเราจะ ใช้ลายที่เป็นดั้งเดิมที่เป็นบรรพบุรุษโดยเฉพาะลายที่เป็น ลายพระราชทานจากรัชกาลที่ห้า
ผ้าที่ทอมือนี่เราต้องใช้เวลาทุกขั้นตอนคือเราต้องทำกับมือ เมื่อก่อนเนี่ยเราขายผ้าแต่ละวันเราได้เยอะคนจะลงไม่ขาดเลย แต่ช่วงเนี้ย สองวันถึงจะเห็นสักครั้งหนึ่งก็อยากจะให้กลุ่มนี้อยู่ได้ตลอดไป อยากให้มีคนรุ่นหลังที่เข้ามาสานต่อ เมื่อเราทำไม่ไหวแล้วนะแต่ก็จะสู้สู้จนทำไม่ไหวนั่นแหละ
ปัญหาที่เราเจอคือพยายามจะให้หน่วยงานหลักหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยอยากจะมาลงพูดกันเรื่องนี้อยากให้ทุกคนได้ใช้ ราชวัตรตอนนี้เราทำได้หลายแบบมากแล้วก็สวยมากคนที่เห็นภาพหรือเห็นคลิปก็เข้ามาที่นี่ได้ครับ
การที่เราได้มีโอกาสได้พบผู้ประกอบการเนี่ยมามีส่วนสำคัญยิ่งที่ช่วยเติมเต็มแล้วก็เพิ่มความลุ่มลึกให้กับการวิเคราะห์ภาพเศรษฐกิจของเราได้เรียนรู้อุปสรรคแล้วก็ข้อจำกัดหรือความกังวลที่ผู้ประกอบการมีให้เราเข้าใจพัฒนาการที่ผ่านมาได้ดียิ่งขึ้นรวมทั้งมองแนวโน้มเศรษฐกิจในระยะข้างหน้าได้ดียิ่งขึ้น ภาพเศรษฐกิจเราเนี่ยมีความหลากหลายค่อนข้างเยอะแล้วก็การที่เราได้ลงพื้นที่ได้พบปะทั้งเกษตรกรชาวประมงจะเห็นว่ารายได้มีความผันผวนกับราคาสินค้าเกษตรค่อนข้างเยอะการที่เราเห็นความแตกต่างของแต่ละภาคส่วนเนี่ยมันมีส่วนสำคัญยิ่งนะที่ช่วยให้คณะกรรมการต่างๆเข้าใจ บริบทที่พี่น้องประชาชนกำลังเผชิญอยู่ในในปัจจุบันนะฮะส่วนในการที่เวลาได้พบปะกับผู้ประกอบการโดยเฉพาะในการลงพื้นที่เนี่ยก็เป็นโอกาสที่ดีที่ทางฝั่งผู้ประกอบการจะได้มีโอกาสมาซักถามแลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับแนวนโยบายของธปท.เองนอกจากนั้นถ้ามีประเด็นที่อยากจะอยู่นอกเหนือของธปท.ก็เราก็มีการรับฟังแล้วก็อาจจะมีถ้าเป็นไปได้ไปเชื่อมต่อกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ